รีวิวเรือ liveaboard ที่ไปมาล่าสุดที่มีคน inbox มาขอหลังไมค์กันเยอะมากสำหรับเรือที่เหมาะกับสายคอนเทนต์อย่างเราห้องนอนน่ารักมากทุกคน ห้องน้ำและทุกสิ่งก็คือตกแต่งอย่างดี อันนี้ก็คือเรือกฤษณะ2นะคะ ที่วิ่งอยู่ใน route อันดามันเหนือแล้วก็หลีเป๊ะเดี๋ยวคลิปนี้เป็นจะพาทัวร์เรือก่อนนะเริ่มจากตื่นเช้ามาห้องนอนก็คือมีแสงอาทิตย์ที่แบบพระอาทิตย์ขึ้นส่องเข้ามา ความโรแมนติกนี้นั้นห้องซาลูนที่เอาไว้พักผ่อนก็ยังคงเป็นธีมสีชมพูน่ารักเพอแป๊บหลังพักน้ำเราชอบแอบมานอนที่นี่ เราจะเริ่มพาทัวร์ตั้งแต่ชั้น 3 ขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นดาดฟ้าเอาไว้ชมวิว เราชอบแอบขึ้นมาดูวิวคนเดียวแล้วก็ชอบขึ้นมาตากผ้าตากชุดว่ายน้ำบนนี้เอาจริง moment นี้เป็น moment ที่เราชอบมากเลยนะในการ liveaboard ก็คือตากผ้าแบบวิวสวยๆ ลงมาชั้น 2 ที่เป็นโซนเอาไว้ชุมนุมกันนะ เรือนี้บอกเลยอยู่นานไม่ได้อ้วนของกินเยอะมาก ส่วนชั้นล่างก็จะเป็นโซนแพลตฟอร์มที่เอาไว้แต่งตัวสำหรับดำน้ำแอบบอกว่า staff ที่นี่ดูแลแบบโคตรดี และ top form ที่สุดดังมากๆของเรือนี้ก็คือเรื่องของการกินแกแม่ดูกันเอาเองซีฟู้ดหมูกระทะสปาเกตตี้ชีสเค้กข้าวขาหมูข้าวมันไก่กุ้งทอดปูต้มปลาเก๋าราดพริกขนมจีนแกงไก่ชาไข่มุกก็มีแม่ คลิปนี้แค่พาทัวร์เรือ ใครสนใจ liveaboard เรือลำนี้รีบจองเร็วๆเลยเพราะว่าเต็มเร็วมาก